กราบสวัสดีครับทุกๆท่านนะครับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับราศีมีนไม่ว่าท่านจะเกิดเดือนมีนาคมลัคนามีนหรือราศีมีนก็สามารถรับชมรับฟังคลิปพยากรณ์นี้กับผมโกโก้พ่อมดน้อยได้นะครับ ราศีมีนนะครับในตำแหน่งทิศทางครึ่งเดือนหลังโดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้มีบางอย่างอยากจะแนะนำให้ท่านนะครับเพราะว่าตำแหน่งดวงดาวของโชคลาภตามไพ่อธิษฐานของท่านขึ้นมามีลักษณะค่อนข้างเด่นในเรื่องของการเงินและโชคลาภเงินก้อนใหญ่แต่สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำว่าสิ่งที่ควรทำ และทำให้มากในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เรียกได้ว่าสัปดาห์สุดท้ายอธิษฐานเสี่ยงทายออกมาได้ตำแหน่งหมายเลข หมายเลขหกนะครับหมายเลขหกก็คือการสร้างบารมีขันติบารมีนะครับอยากจะให้ราศีมีนหรือท่านที่เกิดเดือนมีนาคม หรือลัคนามีนในช่วงสัปดาห์สุดท้ายขันติบารมีอดทนไม่พอต้องอดกลั้นด้วยนะครับให้มีทั้งความอดทนอดกลั้นเพราะว่าตำแหน่งเงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่ของท่านเด่นมากในสัปดาห์สุดท้ายอาจจะมีเกณฑ์การฝันนิมิตโชคลาภหรือท่านอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างแต่ก็อาจจะมีคนใกล้ตัวหรือสิ่งใกล้ตัวมาเรียกว่าเป็นตัวขัดขวางเป็นสิ่งขัดขวางในความสำเร็จของท่าน ถ้าท่านทำได้นะครับขันติบารมี ขันติในเบื้องต้นขันติในขั้นกลางเรียกว่าขันติอุปปารบารมีหรือขันติ ในขั้นสุดยอดก็คือปรมัตถะความอดทนและอดกลั้นไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์หรืออำนาจของกิเลสหรือสิ่งรอบข้างถ้าท่านมีขันติมีความอดทนอดกลั้นในการที่จะทำคุณงามความดีหรือทำในสิ่งที่ท่านคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นไม่ผิดต่อหลักธรรมะให้เร่งทำและทำให้มากในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์รู้ไหมครับว่าถ้าท่านทำได้มีความอดทนอดกลั้นในสัปดาห์สุดท้ายพรที่ท่านจะได้รับถ้ามีพรอยู่ห้าข้อห้าประการ ให้เลือกมานะครับ ให้เลือกมานะครับตำแหน่งของพรที่ท่านอยากจะได้หรือจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านถ้าท่านมีขันติบารมีในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาถึงวันที่ สิบแปด ช่วงนี้เป็นช่วงจุดหักเหของดวงชะตานะ ผมโกโก้พ่อมดน้อยก็เลยมาแนะนำท่านชาวราศีมีน ไม่ว่าจะเกิดเดือนมีนาคม ลัคนามีนหรือราศีมีน ก็ควรที่จะมีขันติบารมีให้มากในช่วงช่วงนี้ อ่ะ เริ่มกันเลยนะครับ พรห้าประการหรือพรห้าข้อ ถ้าท่านทำได้ทำได้ดีและทำสำเร็จ ท่านจะได้รับอะไร ผมมีไพ่พยากรณ์ทั้งหมด ห้าใบนะครับ เลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ ห้า เลือกคำพยากรณ์หรือพรที่ท่านจะได้รับนะครับ หลังจากสร้างบารมีขันติบารมีเสร็จ เลือกแล้วนะ เลือกแล้วนะ โกโก้หนึ่งถึงโกโก้ห้านะครับ ท่านใดที่เลือกโกโก้หนึ่ง พรที่ท่านจะได้รับหลังจากที่ท่านสร้างขันติบารมีในช่วงสัปดาห์สุดท้ายได้แก่ กงล้อมหาสมบัตินะครับ โชคใหญ่ไพศาลกงล้อมหาสมบัติ โชคลาภเงินเงินก้อนใหญ่รางวัลใหญ่ๆก็ได้ รางวัลใหญ่ๆอาจวิ่งเข้าหาตัวท่านเองเลยก็ได้นะครับ นี่คือตำแหน่งของโภคทรัพย์ใหญ่ในตำแหน่งของไพ่อธิษฐานเสียงทายมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ ใบนี้ใหญ่ที่สุดนะครับ หมายเลขหนึ่งโกโก้หนึ่งกงล้อมหาสมบัติ ถ้าท่านใดราศีมีนลัคนามีนหรือ เกิดเดือนมีนาคม ถ้าท่านเลือกพรข้อที่สอง ท่านจะได้รับหนึ่งเหรียญทองนะครับ เงินสดเงินก้อนใหญ่โชคลาภถูกหวยรวยเบอร์อะไรก็ได้ ได้เงินสดๆ ในสิ่งที่ท่านต้องการ ท่านใดที่เลือกโกโก้สามหรือหมายเลขสาม ไพ่อธิษฐานหรือพรที่ท่านจะได้รับได้แก่ The Magician นะครับ เรียกได้ว่าไพ่ปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจพลังงานบางอย่างจะทำให้ท่านมีความสุขมีความสำเร็จเกินคาดนะครับ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแน่นอน สิ่งที่ไม่อยากได้เมื่อบุญบารมีวาสนาเต็มเปี่ยม ท่านก็จะได้รับอย่างปาฏิหาริย์ ส่วนท่านใดที่เลือกคำพยากรณ์โกโก้สี่พรที่ท่านจะได้รับก็คือ The Sun นะครับ The Sun เรียกได้ว่าดวงรุ่งเรืองสว่างไสวมีดวงชะตาเปิดฟ้า สิ่งดีๆนำพาเข้ามาหรือบางท่านใช้รถพาหนะสีขาวนะครับ เลขรถพาหนะนำโชคก็ได้นะครับ ส่วนท่านใดที่เลือกคำพยากรณ์หรือพรข้อที่ห้า สิ่งที่ท่านจะได้รับเมื่อท่านสร้างขันติบารมีในช่วงสัปดาห์สุดท้ายให้มากขึ้น สิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือ สิบถ้วยทองนะครับ ความสุขความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากได้อะไรก็จะได้มีความสุขมีความสำเร็จไม่แน่นะ บ้านเลขที่อาจจะให้โชคก็ได้นะครับ สำหรับผมโกโก้พ่อมดน้อย แวะมาฝากบอกสิ่งที่ควรจะทำเพื่อความสุขความสำเร็จของท่านชาวราศีมีน ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้นะครับ ขอให้พลังงานไพ่ดีๆทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสวัสดีครับ